นะศูนย์ศูนย์นะมันจะนำมาก่อนนะลูกนะ ยัง
ที่ยี่สิบหก
นะศูนย์ศูนย์นะมันจะนำมาก่อนนะลูกนะ
นะคะ อีหลาน้อยก็ไปแสดงอยู่
ยังไงคะ
ตอนกลางวันนะคะ ที่อำเภอพิมายนะคะ สาหร่ายเท่าแก่น้อย ก็ได้ยินคนก็หลายหลายๆเหมือนนั่นอีหลาน้อยเพิ่นว่าเลขมันฟังแล้วพี่น้องว่าจังใดโอ้ยจะเป็นวาจาศักดิ์สิทธิ์อีหลีพี่น้อง วาจาสิทธิ์จริงๆนี่เขาเรียกว่าเทพีนำโชค เทพีโชคลาภแม่นบ่คะอ่าเราคนเฮานี่คนมีโชคก็จะถูก แต่คนที่ไม่มีโชคได้ฟังกี่ครั้งกี่ครั้งก็ไม่ซื้อนะคะ เช่นครูลีก็ไม่ได้ซื้อนะคะ ฟังอยู่วันที่ ยี่สิบหก นะคะ ตามไปชมน้องอยู่ปรากฏว่าคนมีโชคก็ได้อย่างเช่นพ่อการชัยนะคะ วันนั้นก็ดูนะคะ ยินดีกับ เอฟ ซี ที่ไปมีดวงเฮงๆนะคะ ไปกับน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ สาวน้อยรัตนาพรคนเก่งของเราเนาะค่ะพี่น้องคะอ่าก็ถูกกันนะคะ ศูนย์ศูนย์ นะคะ บางคนก็ถูก ห้าหนึ่ง นะคะ พี่น้องคะ ปาดปาดออกจริงๆนะคะ ศูนย์ศูนย์ นั่งดูน้องอุ๋งอิ๋งพูดในวันนั้นนะคะ ตอนที่จับรางวัลในสาหร่ายเท่าแก่น้อยเนาะพี่น้องเนาะ น้ำตาสิไหลนะคะ โอ้ยนะคะ น้องเขาก็จะหนึ่งก็จะมีชั่งน้ำหนักนะคะ สองก็มาพูดวันที่ ยี่สิบหก นี่แหละ ศูนย์ศูนย์ วันที่ ยี่สิบแปด นะอ่าวันที่ได้รับพระจากเอ่อวังสะพุงนั่นก็เลข หกแปด เนาะพี่น้องเนาะ มันก็หลายตัวแต่ที่ออกคือ ศูนย์ศูนย์ เลขที่บ่คาดคิดว่าจะออกนะคะ ไปซื้อ เก้าเก้า ก็ออก ศูนย์ศูนย์ นะคะพี่น้องค่ะ อ่า นี่ก็ฟังกันไปนะคะ โอ้ย อ่า ศูนย์ศูนย์ บนเวทีสาหร่ายเท่าแก่น้อย อีหลาคุยกับพิธีกร อีหลาไม่ได้หลุดนะคะ ออกมาจากปากอีหลาเลย หนูว่างวดนี้มันสิออก ศูนย์ศูนย์ นี่แหละนะคะ นี่แหละไหลออกมาชัดๆเต็มๆเลย แถมพิธีกรก็ไหลตามค่ะ พูดตามอีหลาด้วยนะคะ ออกมาเต็มๆ อุ้ยอายุวันโนสุขังพลัง <laughs> คอมเมนต์มาใต้คลิปด้วยพี่น้องเด้อ เมื่อคืนนี้อีหลาก็แซวนะคะ ตอนแซวพ่อบอสโจจะให้รางวัล เก้าหมื่นห้าพัน ก็ศูนย์ศูนย์อยู่ดีนั่นแหละ โอ้ยสุดๆเลยอีหลาเอ้ยนะคะ ส่วนเลขฝันที่ว่าฝันว่าพ่อเอกใส่รองเท้า สามเจ็ด ก็มาออกออมสินเด้อพี่น้อง เฮ่งเฮ่งอีหลีนะคะ พ่อพ่อบอกว่า สามเจ็ด รองเท้าเบอร์ สามเจ็ด พ่อใส่บ่ได้สิเป็น สี่ สี่หนึ่ง สี่สอง อีหลาก็บอก สี่ศูนย์ อีหลาก็พูดตัวนี้โพ่งออกมาเลยนะคะ แต่ไปออก สามเจ็ด ในออมสินเด้อพี่น้องเด้อดูเหมือนกันนะคะ วันนั้นก็ลืมวันที่ ยี่สิบหก นะคะ ทุกคนลืมไปหมด พอวันที่สะวันที่หนึ่งมา ก็พากันลืมที่ที่น้องอุ๋งอิงเป็นคนพูดนะคะ ว่าเลขมันสิออก ศูนย์ศูนย์ นี่แหละนะคะ น้องพูดเลขออก ศูนย์ศูนย์ พิธีกรก็ทำหน้าไม่เชื่อเลย คนคนดูวันนั้นผมก็ฟังนะคะ จือบอค่ะพี่น้อง จือบอ <laughs> โอ้ยนะคะอ่อนซ้อนนะคะโอ้ยโชคบ่มีนะคะพี่น้องเอาไว้งวดหน้าเอาใหม่ นะคะงวดหน้าใครที่ถูกก็ขอให้มีโชคมีลาภใครที่ถูกรางวัลที่หนึ่งก็ขอให้รวยรวยใครที่ถูกรางวัลที่ห้าอย่างเช่นพ่อการชัยพี่น้องเห็นพ่อการชัยบ่พ่อการชัยถูกสามใบนะคะใบละสองหมื่น สามใบก็ได้หกหมื่นนะคะอุ้ยอ่อนซ้อนนะคะพ่อการชัยเพิ่นก็รวยไปทีเนาะนี่แหละค่ะว่าถูกกันทั้งประเทศก็ว่าได้ เราเชื่อใครไม่เชื่อก็ตามเรามานั่งโหวตกันดีกว่าในคมชัดลึกเด้อพี่น้องเด้อเอออีหลาหน่อยก็ให้โชคแล้วผู้ใดถือก็อย่าลืมนะคะมาโหวตในคมชัดลึกให้น้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยรัตนาพรนะคะอ่ามาโหวตเด้อมาโหวตเด้อพากันถูกศูนย์ศูนย์นะคะถูกศูนย์ศูนย์แล้วก็จะมีโชคมีลาภต่อนะคะอ่ามานั่งโหวตคมชัดลึกให้อีหลาทุกวันเพราะเป็นการทำบุญนะคะใน เอส เอ็ม เอส ให้ก็เลยก็ได้นะคะหนึ่งอ่า หนึ่งหมื่น บาทเลยโหวต เอส เอ็ม เอส ให้น้องจำนวนหนึ่งไปเลยเด้อพี่น้องเด้อถ้าใครรวยรวยปังปังนะคะอีหลาของแท้เด้อค่ะเด้อพลาดบ่ได้ค่ะนี่ล่ะเทพีแห่งโชคลาภ พี่น้องเชื่อบ่ อีหลาคือเทพีแห่งโชคลาภคอยฟังคอยจับประเด็นนะคะว่าอีหลาจะพูดตัวไหนอีกเด้องวดนี้วันที่สิบหกจัดไปนะคะคืนนี้น้องแสดงอยู่ที่อำเภอเต่างอยจังหวัดสกลนครนะคะอุ้ยสุดยอดเลยเด้อพี่น้องเด้อเขาไปชมอ่าเมื่อคืนนี้นะคะก็จะทำให้เรา อ่าได้เห็นนะคะบรรยากาศเต่างอยเต่างอยก่อนที่น้องอุ๋งอิ๋งจะเดินทางไปน้องเต่างอยนะคะของพี่ของแม่จินตลานะคะบนเวทีได้ยินอีหลาเพิ่นก็ได้เพิ่นก็ให้ค่าตัวพ่อบอสโจ เก้าหมื่นห้าพัน อ่ากับอีก หนึ่งพัน จับคู่แล้วนะคะพี่น้องเบิ่งที่ละเพิ่นให้นะคะนี่แหละค่ะโอ้บางคนก็ถูกนะคะบางคนก็ไม่ถูกแล้วแต่โชคเนาะพี่น้องเนาะก็ขอเป็นกำลังใจให้เฮงๆปังๆต่อไปนะคะ ขอให้ทุกคนร่ำรวยร่ำรวยวันนั้นก็ดูตามน้องบอกว่างวดอ่าเลขจะออกนะคะจะจ่ายค่าตัวให้พ่อนะคะอ่าคิดไม่ถึงว่าเลขมันจะออกศูนย์ศูนย์นะคะตัดเก้าออกก็ศูนย์ศูนย์พอดีเนาะพี่น้องเนาะออกเฉยเลยนะคะเอ่อถ้าเป็นคนอื่นคงได้รับโชคนะคะน้องบอกว่าศูนย์ศูนย์นะคะก็เลยอดเป็นเลขที่ไม่ชอบคงไม่มีดวงทางนี้นะคะบางท่านท่านพูดมานะคะ เอฟ ซี แฟนคลับก็จะคอมเมนต์มาในช่องต่างๆนะคะครูลีก็เข้าไปซองเขาไปชมเขาไปให้กำลังใจนะคะอ่านี่แหละค่ะเขาบอกว่าคนเราขึ้นอยู่กับโชควาสนาคนเราขึ้นอยู่กับโชคชะตา โชคชะตาฟ้าลิขิตเมื่อวันเวลาเป็นผู้กำหนดนะคะเราก็จะมีโชคมีลาภที่สำคัญนะคะโชคลาภไม่มีแต่ก็ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงเทพีแห่งโชคลาภวาจาสิทธิ์จริงๆนะคะไม่ว่าจะเป็นรางวัลหรือเป็นเลขท้ายหรือว่าเป็นเลขหวยลาวนะคะวันจันทร์นี้ก็จะเป็นเลขลาวเนาะแม่นมากๆเลยนะคะดวงไม่ไม่ไม่มีก็เลยลืมนะคะบางท่านบอกนะคะใจเย็นๆใจร่มๆสบายใจได้ค่ะหนึ่งมาแรงแน่ๆนอนนะคะขอให้อีหลาน้อยหนึ่งมาแรงในเพลงในเพลงหมอดูหมอใจนะคะไปช่วยกันเชียร์ไปช่วยส่งกำลังใจให้ลูกสาวแห่งชาติเด้อค่ะไปซอยกันเชียร์แล้วก็จะมีโชคมีลาภไงคะบ่ต้องไปย่านบ่ต้องไปศูนย์นะคะออกจนได้นะคะพี่น้องบ่ต้องไปศูนย์นะคะเออนี่ค่ะเลขก็ออกไปแล้วนะคะวันพรุ่งนี้ก็ยังมีนะคะใครจะกินตำลาวตำเวียดนามก็จัดไปนะคะพี่น้องคะวันจันทร์พุธ ศุกร์นะคะอ่าส่วนลอตเตอรี่ก็จะออกวันที่หนึ่งและวันที่สิบหกนะคะอ่าถ้าไม่มีอ่าก็มีความสุขนะคะในการชมอีหลาน้อยเจ้านางน้อยเมืองขุขันธ์ศักดิ์สิทธิ์มากๆนะคะวาจาสิทธิ์จริงๆนะคะยินดีจริงๆเลยคนที่ถูกอย่างเช่นพี่อุ้มอิ่มก็ถูกเลขท้ายปังๆนะคะพี่อุ้มอิ่มนะคะครูลีก็จะเข้าไปชมพี่อุ้มอิ่มนะคะอ่าเป็นครูคนหนึ่งที่ช่วยสอนให้กับครูลีได้พูดได้กล้าพูดกล้าสู้กล้องนะคะพี่น้องคะนี่แหละค่ะปากนางศักดิ์สิทธิ์ของจริงเทพีแห่งโชคอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนักร้องฟ้าประทานอ่านางฟ้าสายบุญเทพธิดาแห่งโชคลาภก็ว่าได้นะคะงวดหน้าสู่ไม่เด้อพี่น้องเด้อสุดยอดจริงๆตรงเป๊ะวาจาศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยนะคะพี่น้องคะสู้ๆไปน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดหมานก็ขอให้หมานต่อไปนะคะอ่าวาจาเนาะหลาน้อยคือวาจาสิทธิ์ค่ะหลาน้อยบอกจริงนะคะศูนย์ศูนย์เด้อพี่น้องในวันที่ยี่สิบหกที่อำเภอพิมายคอยจับประเด็นอีกนะคะมีอีกที่ระยองนะคะโอ้ไม่ต้องกลัวนะคะขอให้น้องโชคดีนะคะโชคดีแล้วก็จงทุกคนก็โชคดี เอฟ ซี แฟนคลับด้วยนะคะเว้าไปเว้ามากกับเมื่อเวลากราบขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องป้องปายทุกคนขอบคุณที่เข้ามากดถูกใจกดไลค์กดแชร์ในช่องคอมเมนต์มาใต้คลิปนะคะถ้าครูลีพูดผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัยนะคะขอบคุณในน้ำใจไมตรีของ เอฟ ซี แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งกราบสวัสดีค่ะขอให้ทุกคนร่ำรวยเงินทองเฮงเฮงปังปังอย่าเจ็บอย่าจนค่ะ